ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอ้ยไม่ไหวเก๊กตั้งนานนะ ตัว
I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.
เก๊กตั้งนานนะเถอะ
I don't know.
ฉันเนี่ยสวยกว่าเธอเยอะไหนดูหน้าหน่อย
Ah.
เก๊กตั้งนานนะโถ
Oh. Oh.
I want you sexy.
You want sexy?
Yes.
You sexy.
Yes, very much everyday sexy.
I like sexy.
อ่ะกระดุมหายไปไหนวะI'm sexy เสื้อไอเนี่ย you know my
I don't know.
yes my fan club, my fan club give Charlie.
Oh, really?
Yes, you want see underwear?
Underwear?
Yes.
I want see.
แฟนคลับ Yes, แฟนคลับ give me
I want see your.
ทั้งตัว and you know ไม่ซักทั้งตัว ว้าวไม่ซักไม่ซักไม่ซักกางเกงในไม่ซักบ็อกเซอร์ไม่ซักกางเกงไม่ ซัก
I like
เสื้อไม่ซัก
Charlie shirt very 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 สวย handsome.
Yes. When I ใส่เชิ้ตหล่อ yeah
Yes, I know you very very low.
พรุ่งนี้เป็นงานของเกงลิงเยอะๆนะครับผม อาหารไม่เอาแล้วนะครับ น้ำหนักขึ้นมา10 กิโลเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่ากางเกงลิงยังรับอยู่นะครับ ขอไม่รับอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอกางเกงลิง2ตัว2ตัว50 บาท3ตัว100พอนะครับผมพรุ่งนี้ไปร้องเพลงนะครับ แต่วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าร้องเพลงอะไร แต่ก็จะร้องให้ได้บนเวทีนะครับผมหล่อปะ
Low.
Hey.
Yeah.
Last night tired?
Tired? Last night?
Last night เหนื่อยไหม
Last night? Yesterday?
Yes, yesterday.
Little.
Later.
I'm Leo.
Now
I'm
have you eat?
Leo.
กินข้าวยัง
No, young.
ยัง
Yes, I'm หิวหิว
I'm
หิวหิวหิวจะตายอยู่แล้ว
ไอเล่นแบบนี้แหละ โอ้โห คนด่าไอจิบหายไว้ว่าเลย เข้าใจ แย่น่ารัก น่ารัก
Yeah, น่ารัก
ไอหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลยอยู่เนาะ
No.
เดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวหิว <laughs> เพื่อนๆชอบหิวจะตายอยู่แล้ว
หิวจะตายอยู่แล้ว
you หิวจะตายอยู่แล้ว
หิวจะตายอยู่แล้วですね。
ส่วนไออะตายเลยพอ you พูดแบบเนี้ย โอ้โห ทั้งคืน
Hungry ですよ。
ดูเลยโคตรน่ารักเลยเพื่อน <laughs> วางงานอีกแล้ววางไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ยังแก้ตัวทันอยู่นะครับผมแต่ถ้าตอนไม่ได้อยู่ครับ
อือหือ
แก้ไม่ทันนะครับ วันนี้นะครับมีไลฟ์นะครับผม วันนี้เนี่ย
วันนี้นะ
ไก่ห้วยไร่มาด้วย
กำลัง
My friend name ไก่ห้วยไร่
ไก่ฟูเลย
Yes, you remember my friend ไก่ห้วยไร่
Yes ไก่ ไก่หัวไล่คองคอง
ครับผม my brother ไก่
คองคอง
ไก่ไก่
ไก่
no กล้องไก่
ไก่
Yes.
ไก่
ไก่ห้วยไร่
We today work ไก่
Yes, with ไก่ห้วยไร่
Okay.
and ไก่ห้วยไร่ร้องเพลง you know ร้องเพลง sing a song ร้องเพลง
Yes.
Very good.
Yes.
ไก่ห้วยไร่ร้องเพลง very good.
Yes.
Yes!
Thank you I couldn't ก็คือว่า
Cool death.
คือเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไอ เดี๋ยววันนี้เราผมจะบังคับคุณร้องเพลงอีสานด้วย ใครด่าผม
อืม อืม
ผมไม่สนใจหรอกครับพวกคุณด่าผมเลยครับผม
คง
ชาลีแค่ขยับตัว ก็ผิดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะให้เขาร้องเพลงอีสานด้วยลอง
ลง
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
มาพังทลา
ไม่พังทั้งหลาย
ย ความหัง
ความหัง
ของสองเฮาได
คง้สู้เขาได้
แม้ดินสลาย
ไม่เดียนสลอง
ร้องไงวะ ฮักที่แรง
ฮาร์ทเลฟ
ด้วยแห่งก้นฟ้า
เตียงคงบา
แม้มีน้ำตา
น้ำมีน้ำตา
เข้ามาเสียงอะไรอยู่แบบสายต่ำๆเข้ามาแต่งเติม
คุมาแดงต่อ
ความปวดร้าว
ความปุ่นหำ
ร้องไงวะ บ่เคยคิด เสียงต่ำนะครับก้องห้วยไร่ครับเอ้ยไก่ห้วยไร่
ไก่หัวไหล
You remember my friend name my friend ไก่ห้วยไร่
ไก่หัวไหลไก่หัวไหลกงคงคง
หนูกล้อง
คงไม่คงคงคง
อ๋อเพื่อน your friend don't understand no กล้องไก่
ไก่
K I ไก่ไก่
K I ไก่
K I ไก่
I'm hard to Charlie.
ไหน
I don't know. <laughs> No, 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 Charlie. <laughs> I
ไม่อะผมจะจับตัวแรงอะทำไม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  ทำไมทำไม
here.
ทำไม อ้าวอ้าว
Oh, oh,
ทำไม
oh.
ทำไมอะโธ่ทำไม
I don't know why.
ไหนพิมพ์มาดิพิมพ์มาด่าผมดิ
Last.
พิมพ์มาด่าผมดิ เมื่อคืนอะจับแขนแรงด่าผมกันทั้งคืนเลยรู้ป่ะข้อความมันเด้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยู่เลย
Charlie. I'm hard to hear. I don't know why. Here.
Because you dance มากเกินไป
I don't know. เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเดี๋ยวก็หาย เพียง
เพียง เจ็บ
ถนอม ทำไมทำไมทำไม
อืม
ทำไม
<laughs>
เฮ้
You why ระวัง You why ระวัง You open
ระวัง no no ระวังระวังระวัง every day
ระวัง
ระวังระวัง every day every night ระวังระวังระวัง
ระวัง every day ระวัง every day
ระวังระวัง every day every night
นิทัศขอบคุณค่ะ thank you.
ใครวะ
ดีใจจังเลยอ่ะอยากมี moment แบบเนี้ย
กล้องกูทำไม่ได้เหรอช่องกูบิน เดี๋ยวไม่มีที่ทำมาหากินเราเย็นนี้
เรามาสู้กันไหม
อยู่ไหนเนี่ยสกลนครเหรอ
ใช่อยู่ข้างห้องมึงเนี่ย
เฮ้
แน็กไปติดต่อช่างไฟหน่อย
ย ไฟตกใช่ป่ะ
ไฟน้อยมากเลยแอร์มึงกูนึกว่าเตาอบ
เพิ่งเปิดนะเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยสู้กันหน่อยดิ อยากรู้ว่าพลังเราสอง
อะไรวะเนี่ยก็
เฮ้ยสูสี
สูสีเลยเปิดมาก็ไม่ถึงร้อย
เออ
เขามีคนถามว่าตื่นเต้นไหมตอนเย็นอ่ะได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์อย่างพี่อ่ะ
กล้อง ผมตื่นเต้นมากเอ้ย you say ไก่เพื่ออะไร
ไก่อะไร
ไก่เพื่ออะไร yes you name ไก่เพื่ออะไร
มึงไปบอกเพื่อนว่าสุทีป
ไก่
no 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 ไก่ห้วยไร่ I'm chicken chicken ห้วยไร่
เออ
ชิคเก้น
nickname chicken
ทูน่าลอย
กามิน
พี่ก้อง
ฉัน
Yes.
อยากกินไก่
ฉันอยากกินไก่
อืม
อย่าฉันอยากกินไก่
พี่ก้องดีว่ะพี่
ชาลี ชาลีพูดตามพี่ชาลี you say for me ฉันอยากกินขี้
ครับ ฉันอยากกินกี้ โอ้โหก้อง ก้องไปตากแดดที่ไหนมาเนี่ย
อ้าวเดี๋ยว
ใจเย็น
โอเค <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีที่ทำงาน
ขอท่อนหนึ่งบอมีแบบ คู่ครองคู่ครอง
บ่มีหยังเมื่อพังทลายความหังเงาสองลงได้แม่นดินสลา
Whoa.
ย ยังมั่นคงพี่มันซุปเปอร์สตาร์น้องเอ้ย
นี่ you know I'm after นี่
Whoa.
superstar in Thailand
โอ้ยขอบคุณ
Yeah.
yeah
หลายๆ
Wow, good voice.
ฮะคุณป่วยยัง
เออ superstar in Thailand เอ
ก่อน
อ
Voice, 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 voice.
น้องว่าคนป่วยยังก่อน
good boy เออ
ชาลี
ฮะครับผม
น้องว่าคนป่วยยังก่อนกินนี่ น้องพูดว่าคนป่วยอะไรนะ
อืม
โอ้ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
เออ
เดะไอ้ขุนเดชมันนึกว่าแข่งกันอยู่ไอ้เดี๋ยวขุนเดชนี่เพื่อนกูเองขุนเดช
กู๊ดบอย <laughs>
ขุนเดชขุนเดชนี่เพื่อนนี่พี่กูเอง
เออ
อืม
คุณเดชมึงข้ามฝั่งมาหากูหน่อย
อืม
โอกาสชนะไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
โอ้โห
ทำได้
หืมไก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วคุณเดชมาหากู ชาลี
จริงดิ
คุณเดชข้ามมาหากูได้พวหนึ่ง
<laughs>
โอ้ย
ไก่
ฮะ
ทำได้เดี๋ยวก็มี
อืม
ขอบคุณค่ะ
ช่องวอนบิน
เชื่อป่ะผมไม่เคยมานั่ง PK กับใครที่แบบอยู่แค่คนละห้องแบบนี้เลย
<laughs> แน็กทำไมถึงหล่อ มันหล่อตั้งแต่เกิดเลยหรือว่าเพิ่งมาหล่อ
ฟิลเตอร์พี่ก็เปิดฟิลเตอร์แบบผมดิ
แนกล่างทอง
เดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ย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 เทพกำลังมาห้องพี่แล้ว4,000
กล้องเปิดฟิลเตอร์เดียวกันดิ
ฟิลเตอร์ไหน
เอาเดี๋ยวหาเดี๋ยวก็เจอเปิดฟิลเตอร์หน้าหล่อแบบนี้หน่อยดิ
น่าหรอนี่แหละอันนี้แหละ กดไปเลย
กล้อง
ไม่หล่อว่ะ
กล้องนี่กี่โมงวะเนี่ยไอ้แจ็คเหมือนไอ้แจ็คแฟนฉันเลย
ไม่เอาอ่ะไม่หล่อ เอานี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยของกามินแบบนี้ โอเคได้แล้ว เฮ้ยขอบคุณนะ
กล้อง
อะไร
นี่ใช้แล้วเหรอ
โอ้โห กูเคยด่ามึงไหม คือเก่ามีคนบอกว่า
เฮ้ย
แม่งเหมือนเดิม เฮ้ย5เท่ากันแล้วเว้ย
ผมบอกให้เลยนะกล้อง5เท่ากันละ 5,000 กับ 50,000 ผมบอกให้เลยนะ คุณเตรียมตัวไว้เลยกล้องวันนี้เข้าไลฟ์อ่ะ
คุณจะทำให้ผมจ่อยคุณจะทำให้ผม drop ผมคือเบอร์หนึ่งของไทยแลนด์
คุณน่ะ แต่คุณโดน เมียคุณ
I am this one from Thailand the superstar from the country the singer song country from the Thailand ที่กระโมมโคย
เนี่ ย ซุปเปอร์สตาร์ the country ไม่น่าเชื่อนะ ผมแป๊บนึงเนี่ยไอที่เราดูเนี่ยผมจะบอกให้ว่าหลายๆหลายๆที่เนี่ยเวลาเขา
Is this one
PK เนี่ยเขาอยู่ห้องใกล้ๆกันด้วยนะแต่เราไม่มีทางรู้เลยพี่รู้ใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออมึงอยู่ไหนนี่แน็ก
เพราะว่าบางทีเขาเป็นโมเขาเป็นบริษัทพี่แล้วก็แบบว่าคืออยู่แค่ห้องถัดไปแบบอยู่ติดๆกันนั่นแหละแต่ว่าก็คือออกมา PK แบบเนี้ย เรามาแสดงกันมาหน้ากล้องอ่ะเฮ้ย
แต่ แฟนแฟนเขาก็ได้เงินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นอย่างนี้ ผมจะเป็นเนี่ยผมก็เป็นครั้งแรกที่ PK โดยพี่แม่งอยู่ข้างๆห้องผมอ่ะ
<laughs>
เออ
แน็กเกิดมาหล่อเลยหรือว่าเป็นยังไง
เฮ้ยผมไม่รู้จักคุณใครวะ
เอ้า มาฆ่านี่
เออผมไม่รู้จักคุณ นี่คุณเป็นใครเนี่ย
เออเป็นใครอ่ะ
นี่คุณมานั่งกันสองคนอ่ะเฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ
เอ้า
อยากดูโชว์สดไหมล่ะ
เฮ้ยดูดิ
โอ้ย แต่ที่จะปฏิเสธ
เฮ้ยผมไม่รู้จักพวกคุณสองคน
แต่ผมรู้จักคุณ
พวกคุณคิด พวกผมคุณโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้านี่ช่องใครอ่ะ
go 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 เฮ้ยผมชนะฝั่งนู้น
นะ
อันนี้ช่องใครอ่ะแน็กไลฟ์สดช่องใคร
มันเลยนะ ช่องกามินพี่ผมไม่ได้ไลฟ์เขาชวนผมไลฟ์เฮ้ยผมไม่รู้จักคุณคุณชวนผมคุยได้ไงเนี่ย
อ้าว
คุณมีกี่ขา
สอง
ผมมี3
โอ้พระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ